สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับเกมหมาเก็บของ Undecember กันอีกเช่นเคยนะ มาแล้วครับกับจดหมายที่เรารอคอย Director Letter ฉบับที่ 17 นะครับ จาก Director ซองซองซอปนะครับ ก็สำหรับตัวของซีซั่น Tale of Power นะครับ ก็จะจบลงและมีการบอกซีซั่นใหม่มานะครับ นี่ครับ New Season Starwalker นะคล้ายๆกับลุค Skywalker เลย หรือเราจะมีดาบเจไดใช้กัน ตัวของคอนเทนต์ใหม่นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามา Wheel of Fate หรือวงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะ ตัวของ Wheel of Fate นะครับ จะเป็นตัวของ mission รายวันนะครับ mission รายวันน่าจะถูกปรับปรุงใหม่นะ เขาบอกว่าจะมีการสุ่มตัวของ Chaos Dungeon มานะครับ ให้เราเล่นแต่ละ node แล้วเดินทางเข้าไปส่วนกลางนะ ทีนี้ในส่วนกลางของที่เราเดินเข้าไปเนี่ย มันจะมีตัวของอุปกรณ์ที่สำหรับใช้สำหรับการสังเคราะห์อุปกรณ์ unique นะ เป็น material ในแต่ละ node ที่เดินไปบางครั้งเราจะพบกับผู้ที่ทำการสังเคราะห์ตัวของอุปกรณ์เหล่านี้นะ ในการเดินทางไปที่ตรงส่วนกลางสุดนะครับ เราจะพบกับตัวของไอ้บอส tier 11 นะครับ ตัวของผู้ส่งสารจากของดวงดาวในแต่ละดวงนะและในบางครั้งเราจะเจอกับบอสที่ซ่อนอยู่ชื่อว่า Starlight Guardian นะครับ ตัวของ Starlight Guardian ก็จะมีการ drop วัตถุดิบที่ใช้ในการสังเคราะห์ตัวของ unique เช่นกันนะ ถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าอย่าลืมเก็บรางวัลนี้นะครับ ทีนี้ตัวของวัตถุดิบที่ใช้สังเคราะห์ unique คืออะไร มาดูข้อที่ 2 ตัวของการสังเคราะห์ unique เขาบอกว่าบางที unique พวกเลเวลต่ำๆนะครับ เราจะไม่มีค่านะครับ ไม่เห็นค่ามัน เขาเลยเกิดการเอา material พวกนี้มาสังเคราะห์ unique เป็นอันใหม่นะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะได้ unique ใหม่ๆ ที่ทรงพลังมากขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งจะสังเคราะห์ได้อะไรบ้าง อาจจะต้องรอดูข้อมูลกันต่อไปนะครับ ตัวของข้อที่ 3 Unpick Ranking นะครับ ตัวของ Ranking เนี่ยจะเป็นการจัดกระดานอันดับในแต่ละสัปดาห์ใช่ไหม ผู้คนก็จะหยิบ skill มาจัดอันดับกัน แต่เขาเล็งเห็นว่ามีการใช้ skill เก่าๆเดิมๆกันนะครับ เขาก็เลยทำการ unpick ก็คือให้หยิบ skill ที่ไม่ติดอันดับ 3 อันดับในแต่ละสัปดาห์มานะ ซึ่งตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า 3 skill ที่ว่าแยกเป็น 3 หมวด หมวดละ skill หรือว่าหมวดละ 3 skill นะครับ ก็เป็นข้อดีเราก็จะได้มีการเห็นตัวของ build skill จากผู้เล่นเก่งๆนะครับ เป็น skill ใหม่ๆ ก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเลือกหยิบ skill มาลองเล่นดูตามที่เขาบิวมานะ ถ้ามันมีบันทึกเอาไว้ว่าตอนที่เขาทำการบิวนั้นน่ะ เขาทำการใช้ตัวของไอ Zodiac อะไรบ้างอย่างเงี้ยก็น่าจะดีนะครับ ฝากส่งไปถึงผู้พัฒนาเกมนะครับว่าถ้ามีไว้ก็จะดีมาก เพราะบางทีเข้าไปดูแล้วเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรนะตัวของ Weapon Costume Sharing นะครับ เป็นการแชร์ costume ระหว่าง อุปกรณ์ประเภทอื่นนะครับ เช่น มันมีลักษณะการเคลื่อนไหวคล้ายๆกัน เช่น costume ของดาบมือเดียวเนี่ยเราก็อาจจะไปหยิบตัวของ costume มีดขวานหรือ scepter มาใช้ได้นะครับ คราวนี้มา skill ใหม่นะครับ และ link rune ใหม่นะ skill ใหม่เปิดเผยมามี Lightning Slash นะครับ เป็น Melee Weapon AOE เป็น AOE ที่เป็นโจมตีระยะใกล้นะ สามารถใช้ได้เฉพาะอาวุธดาบ 1 มือหรือ 2 มือเท่านั้น การโจมตีจะสร้างสายฟ้าไปในพื้นที่ให้คิดสภาพง่ายๆ ก็อาจจะเป็นเหมือนทุบน้ำแข็ง ทีนี้ตัวของสายฟ้าเนี่ยก็จะทำ damage และก็มีตัวของโซ่สายฟ้าชิ่งออกมาด้วยตามคำอธิบายนะ แล้วก็ Rune Flash จะเป็น Power Weapon AOE Skill นะครับ ที่ใช้กับมีดเท่านั้นนะ ซึ่งไปรอดูกันว่าจะออกมาลักษณะอย่างไร และมีการปรับ balance ตัวของ rune และลิงก์ใหม่นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มลิงก์ใหม่เข้ามานะ แต่เป็น Weapon Range Tag ก็อาจจะเป็นการกลับมาของสาย skill Weapon Range ก็ได้นะครับ ตัวของ monster จะมีเลเวลที่สูงมากขึ้น และมีเกียร์ที่ Powerful Drop มากขึ้นนะ ปัจจุบันตัวของ monster จะเลเวลตันอยู่ที่บวก 35 นะครับ ก็จะทำการปรับให้บวกสูงสุดอยู่ที่ 40 นะ ก็จะมีการ drop อุปกรณ์ที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวของเสา Chaos นะครับ ส่วนของ Hard Mode นะ ปกติ Hard Mode เราจะเลือกได้หลังจากบวก 35 ขึ้นไปนะครับ เขาก็จะปรับใหม่ให้สามารถเลือกได้ตั้งแต่เสาบวก 21 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ของที่มีตัวของมูลค่าที่สูงมากขึ้นนั่นเองนะ ส่วน Hard Mode ตั้งแต่เลเวล 36 ขึ้นไปนะครับ เขาบอกว่าจะปรากฏในภายหลังไม่รู้ทำทันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของ Hard Mode นะครับ ตัวของ Hard Mode เนี่ยผู้เล่นก็ทำการเข้าไปเล่นแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปนะครับ เขาอาจจะเล็งเห็นว่าทำให้ผู้เล่นเลิกเล่นเกมแล้วไปเล่นเกมอื่นอย่างนี้ เขาเลยจะทำการเอาออกนะครับ ก็คือซีซั่นหน้าจะมีแค่ซีซั่นโหมดธรรมดานั่นเองนะ ส่วนของ Serpent นะครับ ก็จะทำการหาจุดที่จะให้มัน drop หรือได้มาตัวของ Serpent Essence ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็ค่อยไปว่ากันนะครับ ก็ไว้คอยพบกันใหม่กับซีซั่นหน้า Starwalker กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ